สวัสดีค่ะ วาวาจากบริษัท See You Again นะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ที่กรุงเบลเกรดประเทศเซอร์เบีย วาพามาที่สถานที่ฉีดวัคซีนจริงที่เบลเกรดแฟร์ที่ฉีดให้ฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวทุกสัญชาติเลยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะที่ฉีดอย่างเป็นทางการให้นักท่องเที่ยวทุกสัญชาตินะคะ เพราะว่าเขาฉีดให้นักท่องเที่ยวสัปดาห์ละสามวันคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็วันเสาร์นี้ถือว่าเป็นเสาร์ที่สองสัปดาห์ที่สองนะคะ ทางเข้านะคะก็จะเห็นว่าค่อนข้างเงียบเหงาคนยังไม่ค่อยเยอะมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกเซอร์เบียเขาอาจจะแบบได้รับวัคซีนในประเทศของเขาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนสัญชาติที่ก่อนหน้านี้ได้รับสิทธิ์คือมาซิโดเนียเหนือแล้วก็บอสเนียนะคะเขาอาจจะมาฉีดกันเยอะแล้วนะคะ ยังไงค่ะถ้าใครสนใจมาเที่ยวเซอร์เบียนะคะ ก็วาวาจากบริษัท See You Again นะคะ ก็พร้อมดูแลทุกท่านนะคะ ในการที่จะมาเที่ยวเซอร์เบียค่ะ ท่านไหนที่มีวีซ่าพร้อมบินนะคะ วีซ่าอังกฤษ อเมริกา และก็เชงเก้นที่ใช้งานไปแล้ว แล้วก็ยังไม่หมดอายุนะคะ สามารถใช้วีซ่าเหล่านี้เข้าท่องเที่ยวประเทศเซอร์เบียได้นะคะ ยังไงก็มาท่องเที่ยวเซอร์เบียกันนะคะ สวัสดีค่ะ